สวัสดีผู้เรียนทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ ประกอบหลักสูตรการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของบุคลากร เพื่อส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับเด็ก หรือ Child Safe Friendly Tourism Project ในบทเรียนที่ 2 ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายการค้ามนุษย์ โดยมุ่งเน้นถึงการเรียนรู้ถึงสาระสำคัญ ของพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติมและบทลงโทษของความผิดฐานค้ามนุษย์
พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เป็นกฎหมายหลัก โดยในมาตรา 6 ระบุไว้ว่า ความผิดฐานค้ามนุษย์ เป็นการกระทำกับบุคคลทั่วไปที่ต้องมีครบองค์ประกอบ 3 ข้อ คือ มีการกระทำ จัดหา ซื้อ ขาย จำหน่าย พามาจาก หรือไปส่งยังที่ใด หน่วงเหนี่ยวกักขัง จัดให้อยู่อาศัย หรือรับไว้ 2. มีวิธีการข่มขู่ ใช้กำลังบังคับลักพาตัว ฉ้อฉล หลอกลวง ใช้อำนาจโดยมิชอบ ใช้อำนาจครอบงำด้วยภาวะอ่อนด้อย ขู่เข็น ให้เงินหรือผลประโยชน์อื่น แก่ผู้ปกครองหรือผู้ดูแล และ 3. มีวัตถุประสงค์เพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ ในบทเรียนที่ 2 นี้ เราจะมารู้จักกับรูปแบบของการค้ามนุษย์ และบทลงโทษกัน เราเริ่มจากการค้าประเวณี การค้าประเวณี หมายถึง การยอมรับการกระทำชำเรา หรือการยอมรับการกระทำอื่นใด หรือการกระทำอื่นใด เพื่อสำเร็จความใคร่ในทางกามอารมณ์ของผู้อื่น อันเป็นการสำส่อนเพื่อสินจ้างหรือเพื่อประโยชน์อื่นใด ทั้งนี้ไม่ว่าผู้ยอมรับการกระทำและผู้กระทำจะเป็นบุคคลเพศเดียวกัน หรือคนละเพศ การค้ามนุษย์ในรูปแบบนี้เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พุทธศักราช 2539 การผลิตหรือเผยแพร่สื่อลามก ที่เป็นการแสดงออกในรูปภาพเปลือย เห็นอวัยวะเพศ มีเนื้อหาร่วมเพศ กระตุ้นให้เกิดความใคร่ทางกามารมณ์ กรณีนี้จะเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์ได้ ต่อเมื่อถ้าเป็นผู้ใหญ่ต้องมีการข่มขู่หรือใช้กำลังบังคับ จึงจะเป็นความผิด ถ้าเป็นเด็กไม่ต้องมีการข่มขู่หรือใช้กำลังบังคับก็เป็นความผิด การแสวงหาประโยชน์ในรูปแบบอื่นกันบ้างครับ นั่นหมายถึงการใช้เพศเป็นเครื่องมือในการแสวงหาประโยชน์ และเป็นการกระทำผิดกฎหมายอย่างอื่นด้วย เช่น การเปลือยกาย การแสดงลามก อนาจาร หรือแสดงสิ่งที่น่าอับอาย จึงจะเข้าลักษณะความผิดฐานค้ามนุษย์ กรณีรูปแบบนี้ถ้าเป็นผู้ใหญ่ต้องมีการข่มขู่หรือใช้กำลังบังคับ จึงจะเป็นความผิด ถ้าเป็นเด็กไม่ต้องมีการข่มขู่หรือใช้กำลังบังคับก็เป็นความผิด เรามารู้จักกับรูปแบบอื่นๆ บางทีก็เข้าข่ายการค้ามนุษย์เช่นกัน ได้แก่การเอาคนลงเป็นทาส การนำคนมาขอทาน การบังคับตัดอวัยวะเพื่อการค้า รวมทั้งการบังคับใช้แรงงานหรือบริการโดยเป็นการกระทำต่อบุคคลอื่นโดยเจตนาแสวงหาประโยชน์จากบุคคลนั้นอาจด้วยการกระทำโดยอาศัยการข่มขู่หรือใช้กำลังหรือรูปแบบอื่นๆที่มีลักษณะการบังคับการลักพาตัวการฉ้อโกงหรือใช้อำนาจในการละเมิดหรือโดยใช้เงินหรือผลประโยชน์อย่างอื่นโดยผู้ถูกกระทำต้องไม่สมัครใจหรือต้องอยู่ในภาวะจำยอมหรือเป็นการบังคับถึงจะมีความผิดฐานค้ามนุษย์
รู้หรือไม่ว่าถ้ามีการกระทำผิดในการค้ามนุษย์จะมีบทลงโทษอย่างไรคะ
พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติมกำหนดโทษสำหรับผู้กระทำความผิดฐานค้ามนุษย์สำหรับกรณีบุคคลทั่วไปดังนี้ครับกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 4-12 ปีและปรับตั้งแต่ 400,000 ถึง 1,200,000 บาทแต่ถ้าได้กระทำกับเด็กที่มีอายุไม่เกิน 15 ปีหรืออายุเกินกว่า 15 ปีแต่ไม่เกิน 18 ปีต้องระวางโทษหนักขึ้นตามควรแก่กรณีแล้วบทลงโทษของการค้ามนุษย์จะมีความหนักเบาแตกต่างกันอย่างไรหรือไม่ครับในกรณีที่การกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัสหรือเป็นโรคร้ายแรงซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตจะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 8-20 ปีและปรับตั้งแต่ 800,000 ถึง 2 ล้านบาทหรือจำคุกตลอดชีวิตและที่รุนแรงที่สุดก็คือหากการค้ามนุษย์นั้นเป็นเหตุให้ผู้กระทำถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตรวมทั้งถ้าได้กระทำความผิดโดยรวมกันตั้งแต่3คนขึ้นไปจะต้องระวังโทษหนักกว่าโทษที่บัญญัติไว้กึ่งหนึ่งกรณีความผิดในการกระทำความผิดฐานบังคับใช้แรงงานหรือบริการล่ะครับจะมีบทลงโทษอย่างไรครับโทษสำหรับการกระทำความผิดฐานบังคับใช้แรงงานหรือบริการมีดังนี้ครับกระทำความผิดฐานบังคับใช้แรงงานหรือบริการจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 4 ปีและปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 400,000 บาทต่อผู้เสียหาย 1 คนหรือทั้งจำทั้งปรับกระทำความผิดฐานบังคับใช้แรงงานหรือบริการเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสจำคุกตั้งแต่ 8 ถึง 20 ปีและปรับตั้งแต่ 800,000 ถึง 2 ล้านบาทหรือจำคุกตลอดชีวิตกระทำความผิดฐานบังคับใช้แรงงานหรือบริการเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต การค้ามนุษย์เป็นอาชญากรรมร้ายแรงที่ทำลายสิทธิเสรีภาพศักดิ์ศรีและความมั่นคงของมนุษย์กรมการท่องเที่ยวตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันการค้ามนุษย์และเพื่อเป็นการดำเนินการตามแนวทางการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับเด็ก Child Safe Friendly Tourism Project ทุกภาคส่วนควรจะต้องร่วมกันทำงานบูรณาการอย่างจริงจังในทุกมิติอย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาการค้ามนุษย์และการแสวงหาประโยชน์ทางเพศได้อย่างมีประสิทธิภาพ